Cry Babies Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
ฝากดูแล Tiggy ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะเธออยู่ได้อยู่แล้ว ฉันก็จะคิดถึงเธอเหมือนกัน หวัดดี Dotty อยู่ไหม
ฉันอาบน้ำอยู่
ฉันทิ้ง Tiggy ไว้นะกับกระเป๋าของเขา ฝากดูแลด้วย
ได้เลย
เกือบลืมซะสนิท ห้ามให้ช็อกโกแลตเขาเลยนะแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้เรื่องนี้สำคัญมากนะ เธอได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินช็อกโกแลตเรื่องสำคัญมาก ดีจังเลยที่เธอมาอยู่กับเรา Tiggy มาเล่นกันนะเสร็จแล้วเธอค่อยอาบน้ำฟองสบู่ลอยฟองแต่ก่อนอื่น สิ่งสำคัญที่สุดตามที่ Nala บอกช็อกโกแลต มีอะไร เธอต้องกินช็อกโกแลตนะ โอเค พอได้แล้วเฮ้ย เขาจะทำอะไร หยุดนะมานี่เดี๋ยวนี้เลย ทำอะไรของเธอเนี่ยหยุดเลยนะ อย่าเล่นจุกดูทองคำไม่นะ
จุกดูดทองคำนี่นาอยู่กับ Dotty นี่เอง
ลงมาเดี๋ยวนี้นะลงมา
ขอฉันลงหน่อยมานี่มาเสือน้อยมาหาลาล่านะโอ้ย
ฉันมาแล้ว ไม่นะเธอให้เขากินช็อกโกแลตเหรอ
ก็เธอบอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมาก
ฉันหมายถึงว่าต้องไม่ให้เขากินต่างหากเร็วแยมเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาสงบลงได้ มันไม่ได้ผลเธอให้เขากินช็อกโกแลตเยอะเกินไป
ฉันขอโทษนะฉันได้ยินเธอไม่ชัดนี่นาเขาต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปแน่เลย
เขาต้องไม่เป็นแบบนี้ตลอดไปเด็ดขาด
ดูสิ
Tiggy
ว้าว
ทุกอย่างเข้าที่เลย
อรุณสวัสดิ์เค้กช็อกโกแลตสักหน่อยไหม
ไม่